มาแล้วครับน้องคันจิ๋วของเรา Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ปี สิบสาม ครับคุณพี่ เลขไมล์วิ่งไปแค่แสนสองกับราคาตั้งขาย หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับคุณพี่ รถอีโคคาร์น่าใช้งานบอกเลยว่าถามหากันเยอะมากๆวันนี้ ทางบอสของเราจัดมาให้เป็นที่เรียบร้อยครับคุณพี่จ๋าใครกำลังมองหาอยู่ไม่ควรพลาดครับ เดี๋ยวเราไปชมเส้นสายรายละเอียดตัวรถกันดีกว่าครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนไปกันเลยสวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ของบริษัทเพชรยนต์ทุกคนเลยนะครับ วันนี้พบกับบูครับ เช่นเคยเลย ที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์นั่นเองครับ คุณพี่ เราอยู่ฝั่งสาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก ครับ หนองจอกกรุงเทพครับคุณพี่บอกเลยว่าเป็นเต็นท์รถนะคะที่เปิดใหม่รองรับรถมือสองนะครับมากกว่า ห้าร้อย คันฮะเป็นรถเต็นท์ที่ใหญ่ที่สุดในย่านสุวินทวงศ์เลยก็ว่าได้นะครับคุณพี่ วันนี้น้องจัดคันนี้มาให้ดีกว่าครับกับเจ้าตัว Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง นั่นเองครับ เป็นปี สองพันสิบสาม ครับ เลขไมล์วิ่งไปแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น โลกับราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับคุณพี่ รถขนาดเล็กใช้งานง่าย อีโคคาร์ใครๆก็กำลังถามหาแน่นอน วันนี้บอสของเราจัดมาให้แล้วจากคุณพี่จ๋า แต่บอกเลยว่าจิ๋วแค่ด้านนอกนะคะ แต่ด้านในไม่จิ๋วตามเลยเพราะว่าฟังก์ชันและตัวเบาะนะครับกว้างขวางสบายสะดวกสบายมากๆเลยนะคะคุณพี่ และสำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับไฟหน้านะคะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นั่นเองนะคะกระจังด้านหน้าเป็นเอกลักษณ์มากๆสำหรับเจ้าตัว Suzuki Swift ของเรานะครับไม่เหมือนใครและสวยสุดๆลงตัวมากๆสำหรับเจ้าตัวคันจิ๋วของเรานะคะน้องเนี่ยตะมุตะมิมากๆเลยนะครับทุกคนจ๋าและสำหรับกระจังทางด้านหน้านะครับได้เป็นสีดำนะคะคุณพี่เป็นลายตารางผึ้งอ้าวไม่ใช่ตารางผึ้งเป็นลายเฉพาะรุ่นของเขานะคะคุณพี่และโลโก้ของ Suzuki นะครับใหญ่โตแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าครบเต็มระบบแน่นอนนะคะสำหรับเจ้าตัวโคมไฟของเขานั่นเองเรามาดูกันต่อสำหรับทางด้านข้างครับคุณพี่และเห็นได้เลยว่าสำหรับทางด้านข้างนะครับตัวสีนะครับสม่ำเสมอทั่วทั้งคันแบบนี้ได้เป็นสีขาวมุกนะคะนำไปใช้ง่ายๆสะดวกสะดวกสบายๆได้เลยไล่กันไปกันต่อนะคะสำหรับเจ้าตัวลายล้อแม็กนะครับหรือว่าตัวยางและบอกเลยนะคะว่าสำหรับตัวยางน้องใจใหญ่มากมาพร้อมกับตัวยางมิชลินนะคะคันนี้นะเป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะคะคุณพี่แต่น้องคิดว่านะคันนี้ต้องถึงเวลานะคะจะต้องเปลี่ยนยางแล้วล่ะนะครับแล้วก็ ลายล้อแม็กคุณพี่ดูได้เลยน้องซูมให้เห็นทุกช่วงทุกมุมของเจ้าตัวลายล้อแม็กพี่ดูนะน้องไม่มีการปีนฟุตบาทมาเลยนะครับมาพร้อมดิสเบรกสองล้อหน้าเองนั่นเองนะคะมามาดูกันต่อสำหรับทางด้านในนะครับตัวโช้คนะคะยังใช้งานได้ดีอยู่เลยยังนิ่งๆแล้วก็นิ่มๆอยู่เลยนะครับจุด mark แต้มเดิมจากโรงงานนะครับโครงสร้างตัวรถเนี่ยไม่มีสนิมกัดกินหรือกัดกร่อนแน่นอนซุ้มล้อครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านหน้านะครับหัวกิ๊บหัวน็อตต่างๆนะครับคุณพี่ก็สะดวกสบายๆแบบนี้เลยนะครับถือว่าไม่มีการงัดแงะหรือถอดเปลี่ยนมาแน่นอนดูกันทางที่ด้านหลังต่อนะครับตัวกิ๊บไม่มีการขยับเขยื้อนสะอาดสะอ้านแบบนี้นะคะรถเราเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสำหรับคันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะคะอ่า กระจกด้านข้างครับตัวนี้อาจจะยังไม่ได้เป็นกระจกทางด้านข้างแบบพับไฟฟ้านะคะแต่มาพร้อมไฟเลี้ยวคิ้วกันสาดต่างๆติดมาให้ครบหมดแล้วถึงสี่บานนะคะคุณพี่สำหรับตัวฟิล์มนะ ใครสนใจนะเดี๋ยวน้องเปลี่ยนให้เลยนะคะทั้งหมดสี่บานอันนี้น้องแถมให้เป็นกรณีพิเศษนะคะก่อนที่จะเข้าไปด้านในนะเราให้ดูสำหรับเจ้าตัวกระจกคันนี้เลยนะคะเป็นของเดิมจากโรงงานเลยนะคะของซูซูกิของเรานั่นเองแม่มันไม่กดโฟกัสให้น้องเลยเสียใจจังนะครับโลโก้ติดมาให้ชัดเจนแบบนี้แล้วมาพร้อมกับระบบ smart keyless ซ้ายขวาเลยนะครับในการปลดล็อกรถคันนี้นั่นเองนะเป็นคันจิ๋วนะครับแต่ว่าได้ฟังก์ชันและระบบแบบจัดเต็มขนาดนี้นะคะคุณพี่จ๋ามาดูกันต่อสำหรับทางด้านในคันนี้กันบ้างนะว่าจะเป็นยังไงอ่ะและสำหรับทางด้านในคันนี้ไปต่อกันเลยครับ ทางด้านในพี่เห็นได้เลยนะคะตัวนี้เป็นสีชุบแท้เดิมจากโรงงาน และสำหรับหัวน็อตคันนี้นะคะเป็นหัวน็อตที่คมสันชัดเจนมากๆและเม็ดอาร์ตมีมาให้ทุกจุดตัวยังไม่มีฉีกขาดนะคะคุณพี่สีแห้งกริบแบบนี้เลยนะคะคุณพี่ไม่มีการนำสีเนี่ยมาพ่นทับหรือทาทับแน่นอนโครงสร้างทางด้านล่างนะครับสวยงามเช่นเดียวกันเหมือนไม่ได้ใช้งานมาได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับเจ้าตัวแผ่นเพจนะครับคุณพี่จ๋าบอกโมเดลของตัวรถต่างๆนะครับละอองสีนะคะไม่มีติดมาแน่นอนนะอันนี้คือตัวยืนยันได้เลยนะครับว่าเราไม่มีการกลับสีมาแน่นอนหรือว่านำสีมาพ่นทับทาทับนะครับคุณพี่มากันต่อสำหรับทางด้านเสาบีคันนี้ครับคุณพี่จ๋าสำหรับทางด้านเสาบีคันนี้นะคะหัวน็อตต่างๆนะคะคุณพี่คมชัดชัดเจนแบบนี้แล้วน้องให้ดู สี่จุดเลยนะสำหรับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับกำลังมองหารถมือสองคุณภาพเกรด เอ นะครับแล้วก็ไม่สะดวกเข้ามาดูตัวรถเนาะวันนี้น้องจัดมาให้แล้วกับเจ้าตัววิดีโอของน้องนะคะให้ดูแบบทุกจุดสี่มุมสี่ด้านเลยนะครับคุณพี่จ๋ามาดูกันต่อสำหรับทางด้านหลังนะครับเสาบีของน้องซ้ายมือนะคะพี่โอ้สวยงามมากๆเลยนะคะน้องคันนี้ของเราและน้องบอกเลยนะว่าน้องเนี่ยรีวิวไปยิ้มกุ้มกิ่มไปนะคะเพราะว่าน้องเป็นดีไซน์ที่แบบชอบมากๆเลยนะคะสำหรับรถอีโคคาร์นะคะและประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะพี่จ๋าไปดูดีไซน์สำหรับทางด้านหลังคันนี้กันบ้างต่อเลยดีกว่านะครับโลโก้ Suzuki Swift นะคะชัดเจนแบบนี้แล้วนี่ได้เป็นสีขาวมุกนะครับไม่ติดเหลืองเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับที่ปัดน้ำฝนทางด้านหลังครับสามารถใช้งานได้ปกติแน่นอนนะครับขับขี่ไประหว่างฝนตกนะครับตัวนี้ก็ไม่บดบังวิสัยทัศน์แน่นอนนะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะให้ถึงสองจุดเลยระบบความปลอดภัยก็ถือว่ามาชัดเจนเต็มแบบนี้เลยนะครับคุณพี่เราไปดูกันต่อสำหรับโครงสร้างทางด้านในคันนี้กันบ้างครับว่าจะเป็นยังไงและบอกเลยว่าสำหรับเจ้าตัวฝาท้ายคันนี้นะครับเปิดง่ายๆสบายๆเลยนะครับคุณพี่โอ้เบามือมากๆเลยนะคะมากันมาดูกันต่อครับสำหรับเจ้าตัวรางน้ำคันนี้นะครับคุณพี่น้องไล่จากด้านซ้ายมือให้ดูเลยนะครับหัวน็อตต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวตัวหัวน็อตตรงโช้คเม็ดอาร์ตหรือว่า หัวน็อตทางด้านฝาท้ายทางด้านบนของเรานะครับคุณพี่ก็คมชัดนะครับแล้วก็สีเนี่ยไล่ให้ดูเลยว่าแห้งกริบสะอาดสะอ้านนะครับไม่มีผิวตะกุกตะกักนะครับเหมือนสีผิวเปลือกส้มนะคะคุณพี่จ๋าอันนี้น้องไล่มาทางด้านขวาเลยแล้วตัวโช้คเมื่อกี้เปิดออกมาคุณพี่ได้ยินเลยนะครับว่าไม่มีเสียงเอียดอาดนะคะคุณพี่เสียงเนี่ยยังนิ่งๆนิ่มๆอยู่เลยตัวโคมไฟนะคะเป็นของแท้เดิมแน่นอนและเอกลักษณ์มากๆเลยสำหรับเจ้าตัวไฟท้ายนะคะใหญ่โตมากๆจริงๆนะคะคุณพี่สำหรับเจ้าตัว Swift ของน้องนั่นเองนะมากันต่อครับสำหรับทางด้านหลังนะ คันนี้นะเขามีตัวแผ่นกันความร้อนมาให้ด้วยนะคะเวลาใส่อของสัมภาระจุกจิกนะครับหรือว่าอะไรก็ตามแต่กันความร้อนมาให้เลยนะคะคุณพี่จ๋าโครงสร้างทางด้านในนะครับอันนี้สามารถใส่กระเป๋าเดินทางนะได้หนึ่งใบนะครับคุณพี่ค่ะขอขอสักขนาดยี่สิบนิ้วนะคะวางแนวตั้งได้เลยนะครับคุณพี่จ๋าแล้วมากันต่อนะครับเดี๋ยวน้องให้ดูทางด้านในกันด้วยดีกว่านะอ่าและสำหรับทางด้านในคันนี้โอ้ไม่ต้องตกใจไปนะครับคุณพี่สำหรับยางล้ออะไรนะคะอันนี้เราเอาไปทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวเอามาใส่เพิ่มให้นะครับคุณพี่จ๋าโครงสร้างทางด้านหลังเช่นเดียวกันครับเม็ดอาร์ตก็มาแบบทุกจุดแบบนี้และพี่ดูได้เลยว่าสำหรับเจ้าตัวรอยซีลทางมะพร้าวของเรานะครับเป็นสีเปลือกไข่นั่นเองนะคะพี่ถ้าเกิดว่าพี่ไปชมรถนะคะจากที่อื่นนะครับแล้วเห็นว่ารอยซีลของเขานะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับคุณพี่ต้องลองพิจารณานิดนึงนะคะว่ารถคันนั้นนะอาจจะเคยทำอะไรมาก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับแล้วก็ปิดฝาท้ายแป๊บเดียวนะคะเสียงไม่ดังจนเกินไปก็เข้าที่เข้าล็อกของเขาเลยนะคะคุณพี่ไล่มากันต่อสำหรับทางด้านขวาคันนี้ครับ แน่สวยไหมน้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับผู้โดยสารทางด้านหลังนะคะตัวเบาะนั่งนะครับหรือว่าเจ้าตัวพนักพิงหัวเบาะต่างๆนะครับได้เป็นเบาะผ้านะครับแล้วคันนี้นะคะนั่งลงไปนะคะกระชับตัวได้ดีมากนั่งสบายมากนะครับแล้วก็หรือว่าใครนะจะนอนนะครับอออกต่างจังหวัดนะก็ถือว่าโอเคเลยนะคุณพี่แล้วน้องน้องบอกแล้วนะคะว่าสำหรับเจ้าคันนี้นะจิ๋วแค่ตัวรถจริงๆสำหรับทางด้านในไม่จิ๋วตามเลยเพราะว่าฟังก์ชันมาให้แบบจัดเต็มนะจ๊ะมากันต่อครับสำหรับทางด้านหน้าหรือว่าคนขับของเรานั่นเองนะครับโครงสร้างทางประตูนะคะตัวนี้เป็นโครงสร้างพลาสติกแท้เดิมจากโรงงานนะครับหุ้มมากับเจ้าตัวหนังด้วยนะครับอันนี้จะเป็นตัวหนังนั่นเองนะจ๊ะคุณพี่จ๋าและสำหรับกระจกนะคะเป็นตัวออโต้หนึ่งบานนะครับที่เหลือจะเป็นแบบไฟฟ้านะครับคันนี้นะกระจกเนี่ยสามารถปิดปิดเปิดออโต้ได้นะครับสำหรับตัวนี้นั่นเองนะครับคุณพี่จ๋ามากันต่อสำหรับทางด้านในคันนี้ครับ สำหรับข้างในคันนี้นะคะรับได้เป็นระบบ Smart Engine นะครับหรือว่า Engine Start นั่นเองนะครับโอ้ บอกเลยว่าราคาเท่านี้ได้ฟังก์ชันขนาดนี้พี่เอาเถอะเอาไปใช้งานเถอะยังไงก็คุ้มนะคะแล้วสำหรับพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหนึ่งข้างนะจ๊ะคุณพี่จ๋าควบคุมหน้าจอวิทยุของเรานั่นเองและสำหรับหน้าจอวิทยุใช้งานง่ายมากๆเดี๋ยวน้องขอลองสตาร์ทให้พี่ๆดูดีกว่า แหมเป็นไง ตัวแอร์เย็นมากนะคุณพี่ ตัวแอร์คันนี้เย็นมากนะ แต่น้องขอเบาก่อนนะครับแต่คุณพี่จะไม่ได้ยินเสียงน้องนะ ตัวแอร์ทางด้านหน้านะครับ มีไม่ให้ถึง สี่ จุดเลย และสำหรับหน้าจอวิทยุนะครับ ใช้งานได้แบบปกติเลย แต่คุณพี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะสำหรับที่ปิดตรงเนี้ยเดี๋ยวน้องหาปิดให้นะครับ อันนี้เป็นการหาคลื่นเนาะ แล้วก็สำหรับ volume นะ เดี๋ยวน้องขอกดที่เจ้าตัวอันนี้หน่อยนะคะ เสียงก็ยังชัดเจนนะครับคุณพี่จ๋าตัวแอร์ตัวนี้ก็สวยงามเช่นเดียวกันนะครับ เป็นตัวออโต้ด้วยนะจ๊ะคุณพี่จ๋าทางด้านหน้าครับคุณพี่เดี๋ยวน้องขอลองให้ดูสักนิดนึงนะสำหรับทางด้านหน้าตัวนี้นะครับ สามารถวางของนะครับ ที่ใส่ของเนี่ยน้องวางเจ้าตัวกระเป๋ามาอยู่ทางด้านหน้า แล้วก็วางแก้วนะคะได้ถึงหนึ่งใบ แล้วก็หาที่เสียบจุกสายชาร์จหน่อยนะครับสำหรับทางด้านหน้านั่นเอง หัวเกียร์ไม่มีลอกล่อนครับ ตัดมากับเจ้าตัวโครเมียมด้วยนะคะ ดีไซน์สวยมากเลยนะสำหรับเจ้าตัว Swift คันนี้นะครับคุณพี่จ๋าอ่ะและสำหรับพี่ๆจ๋าบอกเลยว่า ต้องมีคนถูกใจกับเจ้าตัวเล็กพริกขี้หนูของน้องบ้างแหละนะ เจ้าจิ๋วของน้องนั่นเองนะครับ มาย้ำกันอีกรอบนะครับ เป็นเจ้าตัว Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะครับ เป็นปี สองพันสิบสาม ครับคุณพี่ เลขไมล์วิ่งไปแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะครับ กับราคานะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าใครสนใจนะ ต้องรีบจัดรีบจองนะครับ มาแค่คันเดียว มีแค่คันเดียวเท่านั้นแล้วได้เป็นสีขาวด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ทางด้านบนนะสำหรับพี่ๆที่สนใจ สามารถแอดบ้านเขียวหรือโทรติดต่อหาน้องได้เลยนะครับ ถ้าใครถูกใจคันนี้นะคะ บอกเลยว่าต้องรีบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามไว้ได้เลยว่าคลิปหน้านะ น้องจะนำคันไหนมารีวิวมาโชว์กันต่อเลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ